Sony you let me down man you let me down you letting me down okay
domunk.
ที่ถ่ายผมอยู่ตอนนี้นะครับ คือกล้อง เอ พี เอส ซี นะครับ เอ หกพันสี่ ใช้กับเลนส์หนึ่งร้อยห้า สิบแปด หนึ่งร้อยห้า นะครับ เอฟ สี่ หลายๆคนที่เขาใช้ทำ vlogging ทำ YouTube เนี่ยเขาใช้เลนส์ตัวนี้เยอะนะครับ เพราะมันซูมได้ ซูมแบบวิดีโอได้เลย แต่ข้อเสียของมันก็คือว่า depth of field ครับ คนที่ใช้ เอ พี เอส ซี ก็จะเห็นนะ depth of field นะฮะ สิ่งที่อยู่ตามพวกนี้อ่ะเห็นชัดหมด เพราะ เอฟ สี่ ของ เอ พี เอส ซี เนี่ยมันก็ต้องคูณ หนึ่งจุดห้า ไป มันก็ประมาณ เอฟ หก full frame วันนี้เราจะมาทำอะไรอ่ะ วันนี้ทำอะไรวะ คุยงานตั้งแต่เช้าทำอะไรวะเนี่ยโอเค นี่ครับได้ของเล่นใหม่มาครับปึ๊บ เปี้ยง Sony ตัวใหม่นะครับ เอ เจ็ด ซี ทำไมผมต้องเปลี่ยนใจมาเอา เอ เจ็ด ซี โอ้โห ทำไมอ่ะ ตอนแรกผมจะไม่เอา Sony มันชนะครับ ยกนี้ Sony ชนะ รู้สึกว่าถ้าผมจะแนะนำ เอ เจ็ด เอส Mark ทรี เนี่ย มันแน่นอนครับ ว่ามันตัวท็อปสุดของการถ่ายวิดีโอใช่ไหมแต่มันราคาแสนสอง body เปล่าๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนส่วนใหญ่ที่มาถามเนี่ยเขาก็ไม่ใช่เป็นมืออาชีพกัน ก็ดูว่าตัว เอ เจ็ดสาม ก็ค่อนข้างเก่าเทคโนโลยีสองปีที่แล้ว แต่ตัวนี้ข้างในก็มีความคล้ายๆ เอ เจ็ดสาม อยู่ แต่มันจะได้จอที่ flip ได้นะครับกันสั่นก็ประมาณเดิม แต่มันก็จะมีการ auto focus นี่แหละที่มันพัฒนามากับความสามารถที่จะสามารถใช้ไอ้เจ้าบ้าเนี่ยปึ๊บ แซด วี วัน ไอตัวที่เป็นแบบ the best vlogging camera เนี่ย มันก็ดีหมดทุกอย่าง แต่มันนี่มันบล็อกตัวนี้ไปใช้ตัวนี้ไม่ได้ กวนโอยมากใช้ไมค์ตัวนี้ไม่ได้นะฮะ มันออกแบบให้ใช้กับตัวใหญ่ๆ ตัวใหม่ๆ ซึ่งตัวที่ผมใช้ได้ตัวดึงเนี่ย ที่เป็นใช้แบบดิจิตอลนะก็คือ เอ เจ็ด อาร์ Mark โฟร์ Mark สี่ ใช้ตัวนี้ตัวนี้เป็นไมค์ที่ดีมากๆ ถึงมีคนชั่งใจไงว่าถ้าเอา เอ เจ็ดสาม กลับไปซื้อ เอ เจ็ดสาม เมื่อเทคโนโลยีสองปีที่แล้วเนี่ย การจับหน้าการจับตาพวกเนี้ยมันจะสู้ตัวนี้หรือเปล่า สู้ไม่ได้ครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่สุดนะ เทคโนโลยีก็ใหม่สุด ซึ่งถือว่าเป็น perfect vlogging camera เลย เพราะมันเล็กมากเราจับมือเดียวได้ง่ายอย่างได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูว่ามันจับเก่งแค่ไหน อันนึงเนี่ยผมคันตลอด พอรู้ว่าจะซื้อตัวนี้มานะ ความหวังสุดท้ายละ last chance ผมซื้อมาตัวนี้หมื่นกว่าบาทนะฮะ viewfinder ที่แบบว่าไม่เราไม่ give up สักทีหนึ่งนะครับ ผมใช้โอกาสมาครั้งสุดท้ายละ เพราะตัวเนี้ยเป็นกล้องที่ไม่มี viewfinder แบบอยู่ข้างบนไม่มีกระโหลก อันนี้คือ viewfinder ที่ออกแบบให้ใช้กับเมาส์ด้วยกันเลย อันนี้เดาว่ามันใช้ไม่ได้ เพราะสไตล์พี่ Sony เรา จิ้มเข้าไปเปิดเครื่องปุ๊บ โห accessory นี้ไม่ support นะครับ แล้วทำไงครับ Sony ครับ นั่ง time machine ไปขายมือสองเอาวะ ใครจะเอาตอนนี้ตกลงนะครับ เก็บไว้ครับพิพิธภัณฑ์ แต่เราไม่บ่นละ Sony เขามันไม่ได้แบบเป็นสายที่แบบ สิบ ปียังใช้ accessory ตัวเก่าได้ไม่ใช่ฮะ Sony เขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะ ไม่รอใคร แล้วถ้าคนจะซื้อตัวนี้หรือ เอ เจ็ดสาม ล่ะ คือถ้ากะถ่ายภาพนิ่งล้วนๆนะ เอ เจ็ดสาม มือสองซัดไปเลยฮะ หรือตอนนี้มันถูกกว่าตัวนี้อีก เอ เจ็ดสาม มือหนึ่งก็ถูกกว่าตัวนี้นะ บางที่เขาขายถูกกว่านี้เพราะสองปีละ แต่ตอนนี้นะ ผมอยากจะผมถ่ายวิดีโอลองถ่ายตรงนี้ดูอะผมค่อนข้าง happy มากเลย เพราะว่ามันทำงานจับตาได้ดีมากเลย อ่า เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นมาตรงนี้ เฮ้ย ปิดหน้า กลับมา นี่แหละ เพราะ เอ เจ็ด ซี ตัวเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น Face Detect หรือเป็นเทคโนโลยี Auto Focus ที่ Top of the Line ละ มันใกล้ๆกับ เอ เจ็ด เอส หรือเป็นรุ่นใหม่ๆ Flagship ตัวใหม่ๆ ตัวที่แบบเน้นวิดีโอด้วยนะ แล้วก็ชอบ Eye Detect เนี่ย นี่คือตอนนี้ที่ผมเห็นมองอยู่เนี่ยมันจะมีกรอบตาอยู่จับตลอด เราถ่ายวิดีโอเนี่ยผมจะเห็นสี่เหลี่ยมตาตลอด
แน่นอนนะครับ เอ เจ็ด ซี ที่มีขนาดเล็กกว่าและเบากว่าประมาณ หนึ่งร้อย กรัมได้นะครับ จอที่สามารถพับได้เนี่ยนะครับก็ทำให้มีประโยชน์มากๆเลยสำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับแล้วก็มีประโยชน์อย่างสูงเลยในการถ่ายภาพนิ่งในบางมุมและบางโอกาส เลนส์ kit ตัวใหม่ที่มากับ เอ เจ็ด ซี เนี่ยถือว่ามีขนาดที่เล็กแล้วก็เบามากๆเลย เอ เจ็ด ซี มี Full Time Tracking เอ เอฟ ทำให้สามารถทำงานและจับภาพเคลื่อนไหวได้ดีและแม่นยำมากๆครับสำหรับคนถ่ายวิดีโอนะครับก็ต้องชอบในฟีเจอร์ Unlimited Recording ของ เอ เจ็ด ซี ด้วยสามารถถ่ายและไม่มีตัดกลางคันนะครับ จนการ์ดเต็มเลย แล้วก็มี ไอ เอ เอฟ เข้ามาระหว่างถ่ายวิดีโอด้วย ซึ่งทำงานได้ดีมากๆเลย ผมลองใช้แล้ว และ เอ เจ็ด สาม ยังน่าสนใจไหมนะครับสำหรับคนชอบถ่ายภาพนิ่งนะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์ข้างในเหมือนกันเลยนะครับ แล้วมี Front Dial คือปุ่มสำหรับปรับข้างหน้านะครับ มันก็สะดวกในการเวลา set up flash aperture shutter speed อย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังสะดวกอยู่ คนที่ใช้ Sony มานะครับ รับรองนะครับ คิดถึงแน่นอนครับ ปุ่ม ซี หนึ่ง ซี สอง นะครับ มีอยู่ใน เอ เจ็ด สาม ตัวนี้ แต่ใน เอ เจ็ด ซี ไม่มีนะครับ Sony ใส่ปุ่ม Recording อันใหญ่ๆ มาแทน ซี หนึ่ง ซี สอง ใน เอ เจ็ด ซี ครับทำให้ผมคิดถึงเหมือนกันครับ ตัว เอ เจ็ด สาม นะครับ ก็มี จอยสติ๊ก นะครับ ไว้สำหรับเลือก Focus Point นะครับ แล้วก็ใช้เลื่อนอะไรต่างๆได้นะครับ ก็ถือว่าถ้าคนชอบถ่ายภาพนิ่งเนี่ย ก็เป็นประโยชน์มาก ซึ่งฟีเจอร์นี้ ปุ่มนี้ เอ เจ็ด ซี ตัดทิ้งไปครับ เอ เจ็ด สาม นะครับ ก็มีหัวกะโหลกตรงกลางนะครับ นั่นก็คือ Viewfinder ที่ดีกว่า เอ เจ็ด ซี นะครับ เอ เจ็ด ซี ต้องตัดหัวกะโหลกทิ้งไปนะครับ แล้วเปลี่ยน Viewfinder ไปอยู่ข้างๆ เพื่อขนาดและ Form Factor ที่เล็กกว่านั่นเองครับ เอ เจ็ด สาม นะครับ มีช่องสำหรับใส่การ์ดได้ สอง ช่องนะครับ เอ เจ็ด ซี ใส่ได้แค่ช่องเดียวครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละคนเลย แล้วก็การใช้งาน
ต้องชม Sony อันหนึ่งคือ Sony ออกมาเป็น ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดสี่ ซึ่งตัวนี้ผมก็ชอบมาก ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดสี่ G Master ผมซื้อมาหลายปีก่อนเนี่ยแนะนำนะครับ ชอบมากตัวนี้เบาที่สุดของ ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดสี่ ผมมี ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดสี่ หลายตัวมากนะครับ ตัวแรกในชีวิตก็เป็นพวกกูจำไม่ได้ว่ะแต่มีผมมี Nikon ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดสี่ ที่คมมากชัดมาก มีเลนส์ ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดสี่ ของ L mount ของ Sigma ก็ดีมากของ Canon อี เอฟ mount ก็ดีของ Sony นี่แหละที่ผมรู้สึกเล็กเบาคุณภาพดีแล้วก็เข้าใกล้ได้เยอะมาก แต่ ยี่สิบสี่ ก็เป็นระยะ standard นะครับ ทุกคนใช้เลนส์มันนะยี่สิบสี่ ก็เป็นระยะที่ประมาณกว้าง iPhone นิดนึง ก็ดีแหละ แต่บางครั้งเนี่ย เราต้องการที่กว้างๆมาเลนส์ตัวนี้ครับ ที่ผมเคยรีวิวไปซื้อมาเองปีก่อนก็คือเลนส์ ยี่สิบ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้นั่นเอง เลนส์ ยี่สิบ หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็กลายเป็นเลนส์ที่เรียกได้ว่า sweet spot มากเลยสำหรับ vlogging camera ตัวนี้เป็น สอง เลนส์ที่สำหรับแบบว่าเหมาะมาก ใครซื้อ เอ เจ็ด ซี ไปเนี่ย ผมก็แนะนำ ยี่สิบ หนึ่งจุดแปด เพราะมันมันเบากว่า มันกว้างกว่านะครับ แล้วก็เล็กกว่า ยี่สิบสี่ มันก็ดีแหละ แต่มันเป็นระยะที่นิดนึง อยากสับไปสับมาให้ดูจังเลย อ่ะ นี่นะครับ ยี่สิบ หนึ่งจุดแปด full frame เนื่องจากมันกว้างมากนะครับ depth of field ข้างหลังมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยละลายหรอก แต่มันเห็นไหมฮะว่า auto focus มันเก่งมากโพะ นี่ ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดสี่ ตัวนี้เพราะพอถ้ามันมี depth ขึ้นเห็นไหมฮะดูดูความละลายหลังของเลนส์ full frame แม้จะเป็น ยี่สิบ f หนึ่งจุดแปด ก็ตาม แต่เนื่องจากเป็น full frame นะครับ ข้างหลังก็ ละลายหายไปแล้วเห็นไหมดูฮะค่อนข้าง smooth มากอ่ะ มัน set smooth ได้ครับ ตัวนี้มันสามารถ set smooth ได้ อันนี้ผมเซตไว้ที่ ห้า นะครับ กลางๆ เราคิดดูแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าเป็นเซตไว้เร็วกว่านี้ มันก็จะฟุบโฟกัสที่ของ บางครั้งมันก็จะเร็วไปปวดหัว หรือบางครั้งต้องการแบบ cinema look แบบคนกำลังบิ้วอารมณ์อยู่ค่อยๆ pan ขึ้นไปปุ๊บค่อยๆเปลี่ยน เฮ้ย เอ เจ็ด ซี มันจะกลายเป็นกล้องที่เราใช้ประจำแล้วเนี่ยเราอยู่ห่างจากผมนี่มันเมตรหนึ่งผมใช้shotgun ไมค์ตัวเมื่อกี้ตัวละหมื่นกว่าบาทเหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัวที่สุดยอดละที่เมื่อก่อนเนี่ยเฮ้ยที่ตื่นเต้นว่ะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้ไมค์ตัวนี้กับกล้อง เอ เจ็ด อาร์ Mark โฟร์ ใช่ไหมครับแล้วก็พอใช้ แซด วี วัน เนี่ยมันเป็นไมค์เซนเซอร์นิ้วเดียวไงตัว vlogging camera ตัวนั้นน่ะเห็นหน้าตัวเองก็จริงครับ แต่มันก็ยังไม่ฟินเพราะว่า depth depth มันไม่ได้ ตอนนี้เป็นครั้งแรกนั่งเห็นตัวเองในกล้อง full frame ของ Sony พูดจริงเรื่องจอ flip screen เนี่ยผมก็ไม่อยากเชื่อนะว่ามันเป็นเทคโนโลยีนานแล้วที่เคยบอกกัน แต่แปลกใจว่าทำไมมันกลายเป็นสิ่งที่แบบต้องการ แล้วก็กลายเป็นสิ่งที่แบบทุกคนอยากได้เป็น requirement ว่าต่อไปอยากได้กล้องจอแบบนี้เท่านั้น ก็เคยเห็นแต่กล้องของ Lumix เอส วัน เอช นี่แหละที่ทำได้ดีมากคือ flip แบบนี้ก็ได้ หรือจะ flip ข้างๆก็ได้ผมตื่นเต้นกับเทคโนโลยีที่มีมาแล้ว เจ็ดแปด ปีได้ไง การที่คนมีการผลิตคอนเทนต์ได้เยอะขึ้น YouTube ดังขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าความต้องการในการถ่ายตัวเองก็มากขึ้นนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่แค่ถ่ายตัวเองมันการที่เราจอ flip ได้เนี่ย มันสามารถให้เราถ่ายแนวตั้งองศาเตี้ยๆองศาแปลกๆ องศาบ้าๆบอๆเนี่ยได้มีประโยชน์มากนะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเอานะ ถ้าคุณจะถ่ายภาพแนวตั้ง หมาวิ่งมาเนี่ยแล้วจะให้อยู่จอติดกับพื้นเนี่ย มันแทบจะต้องนั่งไปดูอย่างนี้เลย แล้วมาดูดีกว่านี่ ยี่สิบ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วถ้าเป็น ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดแปด เป็นไง ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดแปด นะตัวนี้นะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูนะ ตึบอ่า ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับ ชอบระยะอย่างนี้มากกว่านะครับ เป็นระยะที่ห่างกัน หนึ่ง เมตร ถ้าผมถือมือเปล่า vlogging หรือถือ grip อะไรก็ตามเนี่ย มันจะประมาณนี้ข้างหน้าผมอยู่ประมาณนี้ ถ้าคุณคิดว่าจะไม่ได้ตั้งถ่ายแบบนั้นเดินไปเที่ยวอ่ะ ยี่สิบ หนึ่งจุดแปด เป็นอะไรที่สุดยอด perfect ไปเที่ยวถ่ายกับแฟนถ่ายอะไรเงี้ย perfect ที่สุดละ หรือไปถ่ายวิวต่างๆ มันได้มากกว่า แต่ถ้าจะถ่ายอะไรที่เป็น professional vlogging อย่างนี้นะฮะ ยี่สิบ หนึ่งจุดสี่ นี่แหละครับ และ depth of field เนี่ยกินขาดฮะไม่ต้องบอกเพราะหนึ่ง ยี่สิบ สี่ ยี่สิบสี่อย่าง ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดสี่เนี่ยกินขาดครับนี่ปุ๊บเห็นไหมฮะหน้าผมปึ๊ดมีเลนส์ตัวเล็กอันใหม่นี้ ตัวเล็กเนี่ยเป็นเลนส์ auto focus ที่เล็กที่สุดในโลก เลนส์ซูมได้ auto focus ที่เล็กที่สุดในโลกนะครับ mechanic ของเลนส์ก็คือต้องหมุนก่อนถึงทำงานได้ ต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะฮะปึ๊บ เปิดมาปุ๊บ ถึงจะถ่ายรูปได้ ถึงจะซูมได้ เก็บก็ต้องเก็บอย่างนี้เพื่อได้ขนาดเล็ก อันนี้ Micro Four Thirds เคยมีแล้วนะครับ เลนส์ Micro Four Thirds แต่นี่เป็นเลนส์ full frame อันแรกที่เล็กที่สุดที่ซูมเข้าออกได้นะครับที่เขาเคลมกัน ซึ่งตอนแรกตัวเนี้ยไม่เอา มีปัญหาเรื่องฟิลเตอร์แน่นอน คนใช้ฟิลเตอร์เพราะมัน สี่สิบจุดห้า ครับ เนี่ย สี่สิบจุดห้าโอ้ยตัวเนี้ยมึงโฟกัสเก่งอย่างนี้นะ มันจะกลายเป็นกล้องหลักของผม เฮ้ย ตัวเนี้ยใช้ได้เลยอะเฮ้ยจะปะชก ชอบอ่ะ เออ แล้ว Canon อาร์ ห้า ทำไงอ่ะ เนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่มีใครจ้างนะ คือ Canon อาร์ ห้า เนี่ย ผมพูดจริงว่าประสบการณ์การถ่ายรูปผมมันเหมือนแบบ Sony กับ Canon ไม่รู้วิธีคิดยังไง หรือผมคิดผิดก็ไม่รู้ มัน Canon อาร์ ห้า ที่ผมชอบอยู่ มันเหมือนเอากล้อง เอ เจ็ด อาร์ Mark สี่ บวกกับ เอ เจ็ด เอส Mark สาม เอ เก้า ด้วย ทุกรุ่นของ Sony มายำกัน แต่ยำกันเนี่ย ความสามารถบางอย่างมันก็จะดีมาก ถ่าย แปด เค ได้อะไรได้โฟกัสเร็วเหมือน เอ เก้า ถ่าย แปด เค ได้เหมือนตัวนั้น แต่มันมีoverheat ปัญหานู่นปัญหานี้มันคือเหมือนแบบตัวเดียวอยู่จริงๆ ตัวเดียวอยู่มากๆสำหรับถ่ายภาพนิ่งนะ แต่สำหรับถ่าย videographer เนี่ยมันก็ยังมีข้อติดอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็คือแล้วแต่ค่ายแหละ คือผมพยายามใช้ สอง ค่ายแล้วก็พยายามศึกษาอย่างดีเนี่ยอย่างเงี้ย เอ เจ็ด ซี อย่างเงี้ยก็เล็กกว่า อี โอ เอส อาร์ ถ้าคุณสนใจ Canon นะครับ อี โอ เอส อาร์ รุ่นที่ออกปีที่แล้วเนี่ย อี โอ เอส อาร์ ก็เป็น Mount อาร์ เอฟ ตัวใหม่เนี่ย มันก็ยังแบบว่า ไม่มีการสั่นใน body อันนี้มีการสั่นใน body คือ เอ เจ็ด ซี นะครับ มันก็มีตัว Gyro Data Stabilization นะครับ สามารถเก็บ Record ว่าต้องใช้แอปของ Sony ในการหาตัวเนี้ยข้อมูล ซึ่งผมดูตัวนี้นะ ผมก็นึกว่า โอ้โห มันน่าทึ่งมากที่จะกันสั่นได้แบบเหมือนแบบตัว body ที่เราเห็นเนี่ยมันกันสั่นได้ไม่เต็มที่ แล้วเราไปใช้แอปในแอปของเขาจับการเคลื่อนไหวการสั่นของเลนส์เนี่ย ซึ่งไปดูฝรั่งเขาทำมานะ พูดจริง อันนี้ต้องตอบแบบจริงๆว่าไม่ได้ตื่นเต้นมาก มันก็ยังสั่นอยู่ไหวอยู่ยังมีความบุบวับบุบวับอยู่ ถ้าเกิดมันสั่นเยอะ ถ้าสั่นน้อยๆ handheld เนี่ย handheld อย่างนี้นะครับ แล้วใช้ตัวนี้ทำเนี่ยมันค่อนข้างใช้ได้ ต้องใช้แอปของเขาเองของ Sony นะ ต้องไปหาวิธีทำมันดู การที่มีการสั่นใน body เนี่ยมันมันฟ้ากับเหวเลยในการถ่ายวิดีโอถูกไหมเวลาแบบยืนไกลๆโหแล้วเลนส์แบบ ภาพจะอย่างนี้เลยครับ แต่ถ้ามีการสั่นมันก็จะอย่างนี้ หน่วงๆใช้ได้ usable ซึ่งระยะนี้นะครับ ก็เป็นระยะที่ค่อนข้างชอบมาก ผมนั่งห่างจริงปกติเนี่ยเวลาผมถ่าย ยี่สิบสี่ ติด wireless ติดอะไรเนี่ยนี่คือห่างมาก ไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้ว่าไมค์ที่เก็บขึ้นมาไมค์ดิจิตอลไมค์ที่ดีที่สุดของ Sony นี่คือ shotgun ไมค์ที่ใหม่และเล็กที่สุดปีหนึ่งละ เหมาะที่ใช้กับกล้อง mirrorless แบบเนี้ยเสียงเป็นไง อ่า ไม่รู้อ่ะ ยังไม่ได้ฟัง แต่ผมว่าดีเชื่อใจ นี่มีเปิดแอร์ มีเสียงนกเสียงอะไรอยู่นะฮะ มีก่อสร้างไกลๆมันน่าจะเก็บผมเสียงผมได้ดีแหละ shotgun มันจะเก็บ range แค่นี้ครับมันจะเก็บเสียงแค่ตรงนี้ ถ้าผมเดินออกไปนิดนึงเสียงจะหลุดละ อย่างเงี้ยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ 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 ถ้าเป็นเลนส์สามสิบห้าเป็นยังไง ลองดูดีกว่า มันจะเห็นความเป็น full frame ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ว่าอันนี้ ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดสี่ นะ แล้วต่อไป สามสิบห้า หนึ่งจุดแปด ถ้าผมใกล้ๆจะเห็นว่าข้างหลังมันไปละ นี่เห็นไหมอ่านลายนิ้วมือไม่ได้เลยนะ เห็นไหมเห็นไหมลายมือเป็นยังไง ก็ค่อนข้างแคบทีเดียวนะฮะ ก็เป็นสามสามห้านี่ก็เป็นเลนส์ที่แบบนะ ผมชอบมาก คือ สามสิบห้าจุดแปด มันไซส์เล็กมาก คือ สามสิบห้าจุดสี่ ก็จะใหญ่ขึ้น หนึ่งจุดสอง ของ Sigma ก็อย่างนี้เลย ซึ่งเนี่ยมันเหมาะมากเลย เซตนี้คือเซตที่แบบว่า Dream Team Set พี่มั้งครับ เอ เจ็ด ซี ซื้อมาซื้ออะไรบ้าง น้องครับ เฮ้ยโหพี่แนะนำสามเลนไม่ได้ว่ะ อย่างแรกคือ ยี่สิบ หนึ่งจุดแปด นี่ ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดสี่ ปึ้ง สามสิบห้า หนึ่งจุดแปด ปัง ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด ปึ้ง งบเยอะหน่อยก็เป็นไซส์ ห้าสิบห้า หนึ่งจุดแปด ปึ้ง แปดสิบห้า หนึ่งจุด แปด ปั้ง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไม่ต้องซื้อมันหนัก เอาเป็น เจ็ดสิบ สองร้อย เอฟ สี่ แล้วกัน จริงแค่นี้อยู่เลยนะสำหรับเซตเล็กเนี่ยอยู่เลย ครบเลย เปิด Production House ได้เลยแข่งกัน <laughs> ซึ่งอันเนี้ยฮะก็ต้องนะ โอ้ยสามห้ามันแคบไปอ่ะ พี่ต้องนั่งคุกเข่าอย่างนี้นะอ่ะขอกลับไปช่วงที่พี่อ่ะยี่สิบกลับกลับไปยี่สิบมาดีกว่า เดี๋ยวก่อน ให้ดูยี่สิบสี่กับยี่สิบก่อนนี่ตึบ นี่ เดี๋ยวจะปรับ Auto Focus Speed แบบที่เร็วที่สุดเท่าที่ Sony ให้มานะครับสำหรับกล้อง เอ เจ็ด ซี จะเป็นไง ติดตามช่วงหน้าครับ
ดูมั้ง
แต่แกผมปรับไว้ที่ ห้า นะครับที่บอกคราวนี้ปรับเป็น เจ็ด จะเร็วขึ้นไหมถ้าผมโชว์ สามสิบห้าจุดแปด ใส่กล้องแบบนี้ ก็นิดนึงอ่ะปึ๊บปึ๊บเฮ้ยมันเก่งว่ะ ใช้ได้เลยอ่ะ โชว์ iPhone ปึ๊บ อืม โชว์มองเฟลอร์นี่คราวนี้แบบหน้าผมนะ แล้วผมปิดตาปุ๊บ มันยังจับได้อยู่เพราะอ๋อมันไปเว้ยแล้วเปิดตารูแค่นี้ เปิดรูแค่นี้ เปิดรูแค่นี้ เปิดรูใหญ่ขึ้นแอบเปิดตามา ตาเปิดตาค่อยเปิด อ่าโอเคคราวนี้แบบช้าๆบ้างดีกว่าไหนๆลองเร็วๆลองแบบช้าๆ auto focus speed แบบช้าๆแต่ขอลองกับเลนส์ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดสี่ เอาเปลี่ยนเลนส์ไปมาเนี่ยเอามาอันนี้นะครับผมปรับแบบทุกอย่างโหมดแบบว่าหนึ่งกันหมดเลย ดูซิว่าหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นไงปึ๊บปึ๊บฉันค่อยๆมา ฉันค่อยๆมา ฉันไม่มาเลยดีกว่า มัน lock on มันจับตาผมมันแบบมันเหมือนคนที่เราแบบว่าเหมือนเราคุยกับใครแล้วคนนั้นใส่ใจเรามากๆอ่ะมันไม่มันไม่วอกแวกเลยครับเฮ้ยน่ารักว่ะแต่งงานกับพี่ไหมจ๊ะ เอ เจ็ด ซี อยากได้แบบเนี้ยอยากได้แฟนแบบเนี้ยที่ไม่วอกแวกอย่างเงี้ยเชื่อฟ้าผ่าเลยเหรอเมื่อกี้ฟ้าแลบเลยอ่ะบัดสีบัดเถลิงตะกี้นะครับปรับ auto focus แบบหนึ่งนะทั้งทุกอย่างหนึ่งหมดเลยนะมันกลายเป็นกล้องที่น่ารักมากเลยตั้งใจฟังเราพูดไม่ล็อกลักไม่วอกแวกเลยนะครับตอนนี้ผมปรับเป็นโหมดสองแล้วกันนะใส่ความแบบเขาเรียกว่าความหวั่นไหวให้มันนิดนึงปึ๊บโอ้โห มาแต่ช้ามาก นี่มัน cinema เลยเนี่ยว่ะ นี่เดี๋ยวทักนี่คือเมื่อพระเอก ผมต้องไปแล้วนะซายุริ ผมจะเดินจากคุณไปแล้วนะดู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 โอ้ยนี่ก็ช้าไปไหมอะโอ้โคตรช้าเลยอะสำหรับเวลาทิวทัศน์เวลา pan แบบว่านะ pan ไปหาแบบจาก foreground ต้นไม้ pan ไปแบบทุ่งกว้างๆทุ่งทิวลิปกว้างๆไม่อยากให้แบบกวางแตกตื่นมาก <laughs> ไม่อยากให้คนดูตกใจผู้ใหญ่บางทีตกใจง่ายโฟกัสเลยผู้ใหญ่จะโอ๊ยสะดุ้งใช่ไหมฮะก็ต้องใช้บทนี้สุดท้ายขอปรับใหม่ขอปรับใหม่งุนหงิดว่ะเฮ้ยขอเอาแบบยี่สิบ หนึ่งจุดแปดอีกครั้งหนึ่งนะครับมาฮัลโหลโอเคกลับมาแล้วนะครับปรับ speed แรงสุดเร็วสุด responsive สุดนี่ไง คลิปนี้นะครับ เราก็พูดจุดแข็งของ Sony นะครับก็คือ Auto Focus ซึ่งผมว่า Canon เนี่ย ตอนนี้เอาแบบจากใจจริงนะ จากใจใจจริงจอร์ดเลยนะ ผมว่า Canon เนี่ย บาง moment เทียบเท่าเลย แต่ถ้าพูดถึงวิดีโอ Auto Focus หรือแสงที่มันไม่ค่อยดีเนี่ย ผมว่า Canon เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์น่ะของ Sony มีความแบบ แต่ผมที่ test มานะครับ Canon เนี่ย เวลาจะจับ subject คนเนี่ย มันจะจับได้ไกลกว่า สมมติตัวผมเล็กๆเนี่ย ยิ่งผมตัวเล็กๆ ตัวตัวเล็กกว่านี้อีกอะ Canon มันจับตาได้ไกลกว่า จากฝรั่งมา test มา ผมรู้สึกว่า Canon มันมันรู้ว่าเราเป็นมนุษย์ รู้ว่านี่คือตาคน และอย่างหนึ่ง Canon อาร์ ห้า เนี่ยครับ จับตานกได้ดีมาก แบบล็อกตาดำนกเลยอะและอีกอันหนึ่งที่ผมชอบก็คือว่า Sony เนี่ยมันมี shortcut ในการที่จะทำปุ่มปุ่มหนึ่งแล้วแต่กล้องแล้วแต่คนนะว่าปุ่ม shortcut กดปุ๊บ Animal กดพวกเป็นหมา เนื่องจากมันทำได้หลายกล้องใช่ไหมแต่ละกล้องผมก็เซตไม่เหมือนกัน set shortcut เลยว่ากดปุ่มเนี้ยเป็นหมาหน้าคนหมาหน้าคนกดปุ่มหนึ่งแล้วก็เลื่อน แต่ Canon เนี่ยต้องเข้าไปเมนูครับ เมนู Animal ตึงเลือกสี่ห้าอันกลับมาปุ๊บปุ๊บอ้าวเฮ้ยเคยปรับเป็นโหมด Animal แล้วไปถ่ายคน แล้วก็แม่งถ่ายไม่ได้ โอ๊ยโอ้โหที่ถ่ายไม่ได้เลยว่ะอ๋ออยู่อยู่ที่หน้า Animal อยู่ถ่ายคน ซึ่งปกติมันก็จะ detect ได้แต่มันจะมึนๆมึนๆนิดนึง ซึ่งก็ชอบ Sony แต่ละกล้องเนี่ยครับมันก็เหมือนผู้หญิง ทุกคนมีข้อดีข้อเสียของตัวเองนะครับบางคนดีตรงนี้มากกว่าคนอื่น บางคนอันนี้มากกว่าคนอื่นนะฮะมันจะไม่มีใครแบบเหมือนกันและ perfect ทั้งคู่ อีกอย่างที่ผมสงสัยนะ คนที่จะซื้อตัวนี้มาเนี่ย เจ็ด ซี สีอะไรครับพี่มั้ง พี่ก็รู้นะ พี่เป็นคนซื้อกล้องดำหมด กล้องฟูจิอะไรพี่ดำหมด พี่ไม่กล้าซื้อสีเงินเลย เพราะรู้สึกว่าชอบความเป็นดำล้วน เพราะจิตใจเราสะอาดมาก เราอยากให้กล้องเราดำ ไม่เกี่ยว คือบางครั้งผมชอบความเป็นดำล้วนหมด ทั้งๆที่รู้ว่ามันเรโทรอะนะ มีสีเงินมีอะไรเข้ามาเนี่ยสำหรับ เจ็ด ซี มันเป็นตัวแรกที่ Sony ทำ Metal Metal Gray ล่ะ ไม่รู้เขาเรียกว่าสีอะไรนะ ไม่ได้ศึกษา Metal Metal Gear Solid Gray ซึ่งผมว่ามันหล่อมาก เนื่องจาก body มันใกล้เคียงกับพวก เอ หกพัน ต่างๆ พวกเนี้ยฮะอือฮึมันจะแบบประมาณว่า เฮ้ย เห็นไหมสีดำ เซนเซอร์เล็กกว่า นี่คือ เอ พี เอส ซี นะครับ โอ้โหยพอเราใช้ตัว เอ เจ็ด ซี ถ่ายนี่ไม่อยากกลับมาใช้ตัวนี้เลยนะ เวลาผมถ่ายเนี่ยผมไม่ถ่าย โฟร์ เค นะ ผมถ่าย Full เอช ดี แบบ High Quality หน่อยละกันนะครับ เพราะว่ารู้ไหมใน YouTube เราเวลาเราโพสต์ YouTube เนี่ย มีคนฝรั่งเอา test ให้ดูว่า โฟร์ เค กับ Full เอช ดี เนี่ย มันแทบจะแยกกันไม่ออกเลย เพราะ YouTube มันก็มีการ compress ด้วย โลกออนไลน์ผมว่า โฟร์ เค กับ Full เอช ดี เนี่ย โฟร์ เค มันก็ดีครับ แต่ workflow มันก็หนักกว่าทำอะไรมันก็ยากกว่านะครับ ไฟล์เก็บก็เยอะกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมยังเป็นสาย Full เอช ดี อยู่นะ จะไป โฟร์ เค บางกรณีเท่านั้น หรือ แปด เค เฉพาะบางจุด ช่วงใหม่ Sony อัปเดต ตึง Sony นะครับได้ประกาศว่านะครับทั้งต้นปีอาจจะมีการ launch กล้อง flagship ตัวใหม่นะครับ นั่นก็คือกล้อง เอ เก้า เอส นะครับ ซึ่งสามารถถ่าย แปด เค ได้เลย แล้วก็สามารถถ่ายภาพนิ่งได้ประมาณ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มันคล้ายๆ อาร์ ห้า เลยนะ มันจะเป็นเหมือนตัว flagship ตัวท็อปจริงๆ ตัวนี้ ผมเชื่อว่าวิดีโอต้องน่าจะถ่ายแล้วมันไม่ overheat เหมือน อาร์ ห้า อาร์ ห้า ก็น่าจะต่อกรนะครับ กลับมาโดยการที่ว่าพัฒนาอัปเดตเฟิร์มแวร์จนสามารถที่จะสู้กันได้ Canon ก็มีข่าวลือเหมือนกันว่าปีหน้าก็จะสู้เหมือนกัน จะออกไอตัวคล้ายๆ วัน ดี เอ็กซ์ Mark ทรี ตัวใหญ่ๆมา ตัวนี้คือตัวท็อปเลย สองสาม แสนบาท จะออกมาเป็นเวอร์ชันที่ใช้กับเลนส์ตัวใหม่ อาร์ เอฟ mount ได้ เลนส์ อาร์ เอฟ ก็จะแข่งกันมาก ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมต้องเล่นแข่ง เพราะโอลิมปิกครับ โอลิมปิกมันเลื่อน ปีหน้า ได้จัดหรือเปล่าเอาอย่างนี้เหอะแม่งได้จัดหรือเปล่านะสถานการณ์นะครับก็ถ้าได้จัดโอลิมปิกนะฮะเราก็จะเห็นกล้องไอตัว เอ เก้า เอส นี่นะครับกับไอตัว วัน ดี เอ็กซ์ Mark ทรี เวอร์ชันใหม่ของ อาร์ เอฟ อะคงจะเป็นแบบใช่เดาชื่อเหรอ อี โอ เอส วัน อาร์ ห้า ใช่ไหม อาร์ หนึ่ง เดานะ Canon อาร์ วัน นี่คือเดาชื่อหมดเลยนะครับเล่าให้ฟังมี rumor ออกมาข่าวลือออกมานะครับว่าจะมีตัว flagship ของทั้งสองออกมานะฮะเฮ้ยมี Tech Art ให้ดูนี่หลายคนที่ซื้อตัว เอ เจ็ด ซี ไปเนี่ยที่ผมรู้จักเป็นสาย Leica สายเลนส์มือหมุนเลนส์มุมหมุนอย่างเช่นตัวเนี้ยของ Voigtlander ผมชอบมาก อย่างเงี้ยเลนส์นี่สวยมากคลาสสิกมากเลนส์ใหม่นะครับแต่เป็นทำให้มันคลาสสิกใส่ hood เข้าไปอย่างหล่อ hood นี่ก็หลายพันเลยอ่ะโอ้โห นี่คือเป็นเลนส์ manual แล้วก็ใช้กับ เอ เจ็ด ซี หล่อๆมากถ้าอยากให้เลนส์ manual เนี้ยเป็น auto focus ก็ต้องใช้นี่ครับ Tech Art นี่ครับเป็นอะแดปเตอร์นะฮะที่ที่เป็นเอาทำให้เลนส์ manual ทุกตัวของ M mount เนี่ย auto focus ได้นะครับถ้ามันไม่หนักเกินไปนะนี่นะครับใส่พัว อืม นี่และเดี๋ยวก็จะมาใส่กับตัวนี้เพราะฉะนั้นมีการเปลี่ยนกล้องฟึบคราวนี้ผมใช้เลนส์ยี่สิบ หนึ่งจุดแปด คูณ หนึ่งจุดห้า ไป เป็นเท่าไหร่บวกเลขสิสามสิบห้าถูกไหมค่อนข้างแคบนี่ฮะตะกี้ถ่ายด้วยตัวนี้ตอนแรกอ่ะอ่ะพูดตรงเดี๋ยวเราคุยก่อนเราคุยก่อนเราจะคุยก่อนตอนแรกอ่ะเราก็ดูถูกแกว่าแกบอกว่าเป็นเซนเซอร์ เอ เจ็ดสาม ใช่ไหมก็รู้ว่าแกแบบเก่าแล้วอะไรเงี้ยเห็นหน้าแกนานๆได้แกอยู่ครึ่งชั่วโมงอ่ะเฮ้ยแกหล่อว่ะแล้วก็นิสัยแกดีมากสามารถปรับได้เปลี่ยนโหมดได้โฟกัสได้แบบเนอะแบบเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ปรับตามตามสภาพได้เป็นคนที่เป็นน้ำทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วผมชอบในตัวคุณแล้วโฟกัสความฉลาดของคุณเนี่ยในการ auto focus จับตาจับตาคุณใช้ได้เลยล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะแนะนำหาคู่ให้คุณคู่ที่เหมาะสมคุณคือ คุณนั่นเอง Sony เห็นคลิปนี้บอกว่าเอาเลนส์ Voigtlander มาใส่ Sony ขายทำไมอะแดปเตอร์ลากตูดมันนี่นะฮะ ไอตัว Tech Art เนี่ยมันก็มีการอัปเดตนะครับผมต้องบอกว่าผมเป็น Tech Art รุ่นที่แบบว่าเป็น Tech Art ที่ไม่ได้อัปเดตมาประมาณสี่ปีแล้วนะฮะซื้อมานี่แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับแต่รู้ว่าทำได้มันจะเป็นอย่างนี้เสียงได้ยินไหม เห็นมันจะการขึ้นเห็นไหมฮะดูโฟกัส เลนส์จะเข้าออกครับเนื่องจาก manual focus เนี่ยวิธีการโฟกัสของมันเอาเลนส์ manual มา auto คือไออะแดปเตอร์เนี่ยจะทำการเข้าออก สำหรับคนไม่รู้ไงคุณรู้แล้วแป๊บนึงเดี๋ยวนะแป๊บนึงมันการ อันเนี้ยเลนส์เบาๆไม่ค่อยมีปัญหาครับถ้าเอาเลนส์หนักๆมันหนักเกือบโลมันนี่นะโอ้โห มันต้องมีการ manual focus ช่วยก่อนเพราะงั้นมันจะ เนี่ยฮะเนี่ยผมทำให้ตัวนี้เป็น auto focus ง่ายมากเลยเนี่ย ชัตเตอร์ตีค่อนข้างดังนะฮะปัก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 เลยนะครับเอากล้องถ่ายกล้อง ถือกล้องเนี่ยมันหล่อมันหล่อมันคือมันแบบเวลาไปอย่างเงี้ยไป combo นะเห็นไหม มันเริ่มหล่อเห็นไหมมันเหมือนแบบเหมือน Leica นิดๆมีความเป็น Leica มีความเป็นแบบ manual focus คือผมสามารถปิดไอตัว auto เนี่ยแล้วผมก็เป็น manual ปกติได้นะฮะโดยก็หมุนอย่างเงี้ย ถ้าจะใช้พวก Leica ต้องใช้ตาขวา เพราะตาซ้ายเราต้องมองว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง เฮ้ยมีเด็กล้ม ส่วนใหญ่ใช้ Sony ก็ใช้ตาซ้ายนะครับ ก็จะมีการแบบ มันก็มีคันงงๆเออๆนะครับ แต่นี่ เอฟ สอง นะก็ถือว่าทำงานได้ดีอยู่นะครับ เปลี่ยนกล้อง อันนี้ final สุดท้ายครับ เปลี่ยนกล้องก่อนปุ๊บ นี่ครับผม ว้าว สเปคเราไม่พูดถึงเนอะเพราะว่าเราก็รู้ๆอยู่แล้วมันทำอะไรได้บ้างนะครับ เรามาผมมาช่วยยุดีกว่าว่าเอาไม่เอา คือถ้าใครที่มีกล้องอยู่เนี่ยนะก็ขายมือสองไป แล้วตัวนี้ ชอบมาก ตอนแรกไม่ชอบ เพราะว่ามันแพง แต่จริงๆมันไม่แพง ถ้าเทียบกับราคาประมาณ อี โอ เอส อาร์ ตัวเก่า ซึ่ง อี โอ เอส อาร์ ตัวเก่าเนี่ยของ Canon เนี่ยประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ห้าหมื่น มือสองก็จะประมาณเนี้ย ตัวนี้ก็แพงขึ้นประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ เป็นตัวใหม่กว่า ได้เทคโนโลยีที่ใหม่กว่า แบตก็ยังเป็นแบตของตัวท็อปของ Sony อยู่นะฮะ แบตอ้วน ช่องเราไม่น่าเชื่อถือเลยที่บอกว่าแบต C type แบบแบตอ้วน แบตอ้วนแบตผอม มันเยอะมากอะผมแบบแม่งแบตแบบเยอะมากจำไม่ได้จริงๆ สมมติตอนนี้มีคนถามว่าเอาดีไหมตัวนี้ คุณใช้กล้องอะไรอยู่ คุณมีงบเท่าไหร่ คุณมีเลนส์อะไรอยู่แล้วบ้าง ถ้ามี full frame อันนี้เป็น second body ที่ดีมากครับ แน่นอน ถ้าเกิดจะเอา เอ เจ็ด เอส สาม ผมสั่ง เอ เจ็ด เอส สาม ตอนนี้ที่คุณดูเทปนี้อยู่ ผมกำลังจะได้ เอ เจ็ด เอส สาม มานะทำไมต้องเอาตัวนี้อยู่ดีวะ เพราะมันเหมือนแบบตัวนี้ก็มาเป็นแบบเป็น picture ด้วยถ่ายภาพ ผมรู้สึก เอ เจ็ด เอส เนี่ย ถ้าเอาจากไอ้ต่างประเทศเนี่ย มันจะมีความแบบโหยภาพนิ่งมันแบบ สิบสอง ล้านอะสิบสอง ล้านมันดีนะ แต่แบบว่ามันซูมไม่ได้เลยไงฮะ มันคือมันมันจบแค่นั้นเลย มันสามารถไม่ทำภาพใหญ่ จริงๆก็พอ สิบสอง ล้านก็พอ แต่มีความแบบว่ามันยังไม่ไฮบริดไง มันยังเป็นกล้องวิดีโอพาไปเที่ยว ซึ่ง เอ เจ็ด ซี เนี่ยผมว่ามันสามารถที่จะไปเที่ยวได้มากกว่า เพราะฉะนั้นผมก็คงจะใช้ทั้ง เอ เจ็ด เอส แล้วก็ เอ เจ็ด ซี เนี่ยเป็นตัวเขาใช้ในสตูดิโอ นี่ถือว่าเป็นสตูดิโอโต๊ะกินข้าว นี่นี่โต๊ะกินข้าวโต๊ะทำงาน Canon อาร์ ห้า ของผมก็ยังใช้เป็นกล้องแบบเป็น main photographer อยู่ เป็นเพราะผมชอบถ่ายประสบการณ์การถ่ายรูปในกล้อง Canon มาก ชอบเลนส์ที่มันบ้าๆใหญ่ๆ แต่เวลาเลนส์บ้าๆใหญ่ๆ มันเป็นสัจธรรมนะ เมื่อหนักใหญ่ถือบ่อยๆก็เมื่อยคุณเฮามีแฟนตัวสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมเอ๊ะ ถ้าเรามีแฟนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า จะรู้สึกไงดีนะ จะกระทัดรัดจุ๋มจิ๋มน่ารักหรือเปล่า อ่ะหรือคนไหนมีแฟนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เอออยากมีแฟนเป็นนางแบบจังเลยสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เรามีแฟน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดิขึ้นรถขาติดหมดเลย ขาติดตลอดไปไหนก็ชนหัวชนสูงกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันมีเหตุผลหมดเลยทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นผมใช้ Canon มาเนี่ย setup มันก็ค่อนข้างที่จะแบบ professional มากนะฮะมันแต่มันเลนส์เลนมันค่อนข้างใหญ่และหนักทีเดียว ถ้าจะเอาแบบจริงจัง ตัวนี้ก็เลยเข้ามา เอ เจ็ด ซี เนี่ยเป็นตัวมันไม่ใช่กล้อง full frame ที่เล็กที่สุด แต่มันเคลมว่าเป็นกล้อง full frame ที่กันสั่นด้วยในเซ็นเซอร์ที่เล็กที่สุด Sigma มันเป็นกล้อง full frame ก็จริง แต่มันไม่มีการสั่น ข้อเสียของ Sigma อย่างหนึ่งนะครับ คือมันไม่มี Wi-Fi ด้วย ผมซื้อ Sigma ตัวนั้นมาเนี่ย ผมก็ต้องไปซื้อการ์ด เอส ดี card ที่เป็น Wi-Fi จำได้ว่าซื้อ เอส ดี card ที่มี Wi-Fi ล่าสุดนี่ประมาณแบบเกือบ สิบ ปีที่แล้ว แล้วก็ไม่คิดว่าต้องการนะเพราะกล้องหลังจากนั้นมา สามสิบ ตัวที่ซื้อมาหลังจากนั้น body นะ แม่งมี Wi-Fi ในตัวหมด แล้วอยู่ดีมาเจอ Sigma ปึ๊บ อ้าวไม่มี Wi-Fi Sigma เน้นเล็กจนมันตัดทุกอย่างไป มันเน้นแบบถ่ายในสตูดิโอทำไมต้องมี Wi-Fi ส่งภาพอะ Sigma ไม่มี Viewfinder มี Viewfinder อันมือถือมา ชอบความ art ที่สุดคือ Viewfinder ใหญ่กว่าตัวกล้อง แต่ความเล็กมันเล็กจริงครับ ไอ เอส โอ ในที่มืดเนี่ยทำได้ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นมันก็มีกลุ่มของมัน แต่ถ้าเกิดต้องการครบวงจรจริงผมว่า Sony ทำได้ดีกว่า ใหม่กว่า Auto Focus ได้ดีกว่า Sigma มันก็มีแบบเป็นแบบคนที่อยากจะถ่ายแบบ cinema จริงๆ แล้วมีแบบไม่รู้สิ มันเป็นทำเป็นเหมือน viewfinder ก็ได้ เป็นเป็น director viewfinder ก็ได้ มันมีเห็นว่ามันมีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกัน แนะนำไหมให้คิดเอาเอง เพราะผมบอกว่าจะไม่เอาตอนแรกก็นี่แหละฮะ นั่งถ่ายอยู่ตอนเนี้ยนะผมอุตส่าห์แบบตัดใจไปละหลายตัว ฟีเจอร์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบ Canon อาร์ ห้า มากกว่า Sony ทุกรุ่นเลย ไม่มีหลายอันที่สูสีนะ อันหนึ่งที่ชอบกว่าเลยรู้ไหมฮะ ขนาดของจอครับ โอ้โห คือ Canon น่ะ ถ้าดูจอที่ผมเคยเทียบไซส์ให้ดูนี่ว่าจอมันแบบมันประมาณอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าจอจอ Canon flip ออกมามันไซส์นี้และ Sony มันไซส์เนี้ย มันเหมือน feeling แบบเนี้ยมัน feeling แบบนี้จริงๆ แต่มันก็ครับ form factor ครับ ergonomic การออกแบบของกล้องว่าให้มันแบบมันต้องไซส์นี้แหละ ถ้ามันทำจอใหญ่ไปกล้องก็ต้องใหญ่ตามใช่ไหมครับ ก็เป็นเหตุผลที่มาที่ไป Canon อาร์ หก ก็จะมีจอที่ประมาณใกล้ๆของ Sony ทุกรุ่นแหละ โอเค สุดท้ายอัดไปแม่งเสียงไม่เข้าเลย <laughs> จบครับ ปึ้ง ประเทศอะไรวะเนี่ย อ้าว Make in Thailand เอ้ยทำไมฝรั่งมันได้ใช้ก่อนวะ มันทำเซ็นส่งไปเมืองนอกแล้วส่งไปเมืองไทยอีกรอบเหรอ งง
Domunk, domunk, domunk.
กล้องดีๆจะค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ F I S O Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดู ชัดตื้นมันก็เรื่องของกู ข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์กู ดูมั้ง